เรื่องของอาการโรคซึมเศร้าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
หยุดยามาเข้าปีที่สามแล้วค่ะ เข้าปีที่สามแล้วก็เอ่อ <laughs> เลยเลยเลยงงๆใช่ไหมคือจริงๆอ่ะโฟร์คิงถ่ายก่อนก่อนจะได้ฉายอะค่ะมันประมาณปีหนึ่ง
อา
แล้วก็พุทธเหมือนปิดตัวละครเราเป็นความลับเนาะยังยังไม่ได้เห็นจนวันที่ฉายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยดูเหมือนเป็น process ที่ซ้อนกันอยู่ระหว่างช่วงที่เราแบบหยุดยาซึมเศร้าจนมาถึงอันนี้ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกก็คือไม่มั่นใจเลยมันเหมือนว่าเอ้ยพอเราหยุดยาไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่เราเคยทำได้อะสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาอยู่ในกองมันจะทำได้เท่าเดิมไหมเพราะว่าบทมันค่อนข้างก็ดราม่าเนาะอย่างอย่างอย่างที่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะระแวงว่าเฮ้ยถ้าเล่นไลฟ์ปล่อยสุดไปแล้วมันจะดึงกลับมาไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงว่าตอนนั้นที่ทำงานกับพี่แหลมพี่แหลมเขาก็มีภาวะอะไรในชีวิตของเขาอยู่ซึ่งก็เรียกว่าดูเป็นสองคนที่เหมือนไม่ค่อยเสถียรกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาเจอแต่ก็เอ้ยได้แหละอะไรอย่างเงี้ยพุทธก็แบบได้แบบพี่ทำได้ผมเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแล้วเราก็บอกไปบอกพี่แหลมต่อว่าพี่แหลมทำได้พี่แหลมทำดีเราเชื่อพี่แหลมเหมือนกันเลย
ยาก อืม อืม อืม
แล้วจุดจุดที่รู้สึกว่าโอเคเราโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนนั้นคือ
จริงเป็นไง
จริงๆพอพอไปพอไปเข้ากองแล้วซีนอันแรกๆที่ถ่ายอะค่ะคืออันที่เจอพี่บิ๊กดีเจอราร์ดแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็
อืม
improvise ได้นะมันก็พูดคุยจับจับข้าวของเออมันก็เหมือนเดิมคือสุดท้ายแล้วแสดงว่าบรรยากาศในกองถ่ายอะมันเป็นสิ่งที่เราคิดถึงที่สุดนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
เออมันพอมันได้กลับมาอีกอะแล้วมันแบบเออ
อืม
นี่แหละ
นี่แหละแบบคือชีวิตเรามันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่แบบว่ามีคนเดินไปเดินมาทำไฟวางกล้องพี่เถิบหน่อยผมจะติดไมค์คือ
อืม อืม
เราว่าจริงๆแล้วที่มันหายไปแล้วมันทำให้เรามั่นคงได้มากขึ้นน่ะก็คือการได้กลับไปสู่ในพื้นที่กองถ่ายอีกครั้งแบบ
อืม
ได้เจอผู้คนหน้ากองที่เราอยู่กันด้วยกันมาทั้งชีวิตอีกอะไร
อา แล้วพอสะสามสามปีที่แบบว่าไม่ไม่กินยาเลยอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ๊ยตอนนี้โอเคค่ะแต่ว่าก็โอเคไซไซก็ต้องบอกว่านอกจากว่าหยุดยาแล้วไซก็ยังปรับชีวิตหลายๆอย่างก็คือเลิกเลิกดื่มเหล้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็เสถียรขึ้นคืออายุมากขึ้นมันก็ต้องดูแลตัวเองไปในอีกทางด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ทำไมถึงแบบว่ายอมหักดิบทุกอย่างเพราะอะไร
มันจะตายอะ <laughs> คือกลัวคือแบบว่ามันเอ่อเราเราเรากินยาซึมเศร้าด้วยแล้วก็แล้วก็ดื่มแล้วก็ใช้ชีวิตก็อย่างนั้นนะนะ
คือกลัวตาย
อืม
แล้วน้ำหนักเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเราก็ผ่าคอมาค่ะคือใจผ่าคอมานานแล้วล่ะแล้วก็หมอที่ดูแลก็แบบน็อตมันก็มีข้อจำกัดของมันเนาะคือถ้าจะปล่อยให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันมันจะมีผลและ
อา
อืม
กับกับอุปกรณ์ที่เราใส่
อืม
ทดแทนกระดูกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคก็ต้องลดคราวนี้ลดก็เลยพยายามลดทุกอย่างจัดการให้มันเข้าระบบ
อืม
มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาพอทั้งพอทั้งพอทั้งไม่ได้กินยาไม่ทั้งไม่ได้กินเหล้าปุ๊บมันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ยังดีว่ามีแมวค่ะที่คอยเป็นแบบ
ฮีลใจ
ฮีลใจเป็นแบบว่าช่วยจัดตารางชีวิตให้เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นช่วงช่วงหยุดอะมันเป็นช่วงที่เริ่มเริ่มโควิดที่ทุกอย่างมันหยุดหมดเลยกองก็หยุด
<chuckles>
อา
อะไรใดๆก็หยุดแล้วเราก็แบบ
เหมือนกลัวจะกลับมา
เออมันมันมันหลอนเหมือนกันนะมันคิดมันแบบว่ามันมันหลายสิ่งหลายอย่างปกติถ้าแบบว่ามียากินก็กินยาแล้วก็นอนไปนี่มันแบบยาก็ไม่มีจะออกไปตีก็ไม่ได้ไม่เราต้องไม่กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็โอเคต้องขอบคุณแมว
มันคิดทุกอย่าง สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้สุขภาพ
ตอนนี้แข็งแรงมากค่ะเนี่ยก็ทั้งปีเนี่ยค่ะเพิ่งมาป่วยเนี่ยโควิดไม่เป็นเป็นหวัดเฉยๆก็เลยแบบ
เออ เออ
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพร่างกาย
อืม เรียกว่าพอมันดู พอเรา healthy มากขึ้นมันดู
ดูดู
สดใสดู
ใช่แล้วใจว่าคือพลังในการที่จะแบบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันดีขึ้นมันเสถียรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกสดชื่นขึ้นต้องบอกแบบนี้
สดใสขึ้น พี่ทรายใช้ยาอยู่กี่ปี
แต่
โห
กินมากี่ปี
คือเราอะเราเรากินมาตั้งแต่ช่วงอายุสามหกสามเจ็ดอะค่ะอ่าฮะแล้วก็หยุดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมากินต่อแล้วก็ตอนปีนี้เราสี่สิบสามสี่สิบสี่ก็คือหยุดก็น่ะคือกินก็นานเกือบเกือบสิบปีเหมือนกันค่ะใช่
เกือบสิบปี
เรียกว่าตอนนี้หายขาดไปเลยไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะหายแบบหายอย่างอย่างจากปีแรกๆที่หมอแบบเออ standby ยาฉุกเฉินไว้หน่อยไหมเผื่อแบบว่าปุ๊บปั๊บอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้ก็คือแบบไม่กินแล้วจ้า
เลิศ
พกอย่างเดียวก็คือยาดม
ยาดมเนาะ จะเป็นลมไงถ้าแบบเป็นลม
ทำไมครับอายุมากขึ้น อะไรงี้เหรอ?
ไม่ว่าหายใจไม่ทันทุกวันนี้ยาดมล้วน
อะฮะแต่เราจัดการอารมณ์เรายังไงครับ แน่นอนมันต้องมีอารมณ์ดิ่งบ้างล่ะคนเรา อะไรอย่างเงี้ย
คือพยายามพยายามรู้ให้ทันตัวเองอะค่ะคือมันอาจจะอาจจะเป็นข้อได้เปรียบนิดนึงว่าเป็นนักแสดงใช่ไหมมันมันจะเหมือนเราได้สำรวจพื้นที่ทางอารมณ์อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ก่อนเนี่ยก็อาจจะแบบเอออินไปเลยอินให้เต็มที่ไปเลยอ่านหนังสืออะไรก็อินดูหนังอะไรก็อินดูบ้าดูบออะไรแบบเขาจะร่ำไห้ฉันก็จะร่ำไห้ไปด้วยเพราะเดี๋ยวฉันก็จะกลับบ้านไปกินยาถูกปะ
อารมณ์
อืม
แต่ว่าอย่างทุกวันนี้ค่ะอะไรที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันมันสะเทือนเรามากเกินไปไม่ไม่คุ้มค่ากับสติอันมั่นคงของเราอะเราก็จะไม่ดูคืออยู่ๆจะไม่ไปนั่งดูหนังที่มันแบบเครียดมากๆ
อา
ให้มัน ดาร์กเกิน
บีบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าให้เล่นโอเคเรารู้ว่านี่คือหน้าที่ที่เราเป็นเรา
ในนั้น
ตัวละคร
เราเป็นตัวตัวอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็จะโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าพี่ทรายรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้น
ใช่มัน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 เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่จริงๆหมอก็ให้หัดมาตั้งแต่ตอนเริ่มเริ่มกินยาแบบคือถ้าคุณไม่อยากกินยาตลอดชีวิตอะคุณต้องหัด
อืม
เออคุณต้องหัดก็
มีคนมาปรึกษาเยอะไหมคะพี่ทราย
ก็มีคนถามเพราะว่าใจเชื่อว่าทุกคนอยากหยุดยาหมดละค่ะไม่มีใครอยากกินไปตลอดชีวิตหรอกเพราะว่าเออมันมันดีมันใช้ชีวิตได้แต่มันก็มันก็เราก็ไม่ได้เป็นเราแบบเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นเราเราโอเคเพราะยาหรือเราโอเคเพราะเราเออเพราะตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม แสดงว่าถ้าเกิดใครแบบอยากมาถามก็ได้ สอบถามได้
ทำได้ค่ะถามได้ก็มีคนแบบทักมาถามเรื่อยๆเพราะใจทำเพจคุยเรื่องคุยนู่นคุยนี่อะไรเงี้ยคนก็จะทักมาถามเรื่อยๆแต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่ อาจจะยาวนานยาวสั้นยาวไม่เท่ากันอ่าสำหรับแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนคือคุณจะแบบไม่ฉันจะไม่ทำอะไรฉันจะเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วฉันจะหยุดยาไปเองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คือก็ต้องพบกันแบบครึ่งทางเหมือนกัน
อืม อืม
โอเค
โอเคค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ะขอบคุณค่ะ
น้องแมวน้องแมวชื่ออะไร
เลย หมิมค่ะ
บิ๋ม
หมิมมอมอมาพูดไม่ชัดใช่ไหมวันนี้เสียงขึ้นจมูกมาก
บิม